สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีแนวทางการดูแลรักษาภาวะเหงื่อออกมากบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้ามาฝากกันครับภาวะเหงื่อออกมากบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยเราเรียกได้ว่า primary palmoplantar hyperhidrosis นะครับปกติแล้วเหงื่อออกมากที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะครับและทำให้มีผลต่อคุณภาพชีวิต พอสมควรมากเลยล่ะนะครับคนไข้ก็จะมาปรึกษาอยู่บ่อยเลยอาจจะมีฝ่ามือฝ่าเท้าเปียกจนทำงานไม่ได้นะครับมือชื้นชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับบางคนเนี่ยมีหยดติ่งๆด้วยนะครับ โดยระดับความรุนแรงนะครับก็มีตั้งแต่มือชื้นๆจนถึงมือเปียกจนถึงน้ำเขาเรียกว่าเหงื่อที่จากมือฝ่าเท้าหยดเป็นติ่งๆเลยนะครับผม ก็เป็นปัญหาที่สำคัญเลยเหมือนกันนะครับการทดสอบอาจจะมีการใช้เขาเรียกว่า iodine starch test นะครับก็ใช้ไอโอดีนแล้วก็ทาแป้งถ้าเกิดมีเหงื่อออกมาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีของแป้งใช่ไหมครับผมภาวะนี้ภาวะเหงื่อออกมากเนี่ยนะครับต้องแบ่งเป็นปฐมภูมิหรือหรือว่า ทุติยภูมิทุติยภูมิคือมีสาเหตุไม่ว่าจะเป็นพวกโรคต่อมไร้ท่อยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในที่นี้หมอจะกล่าวถึงแนวทางการดูแลภาวะเหงื่อออกมากที่มาจาก primary นะครับผมซึ่งอาจจะไม่มีสาเหตุว่าจะมีพันธุกรรมนะครับผมอย่างแรกเลย ถ้าเป็น ทางซ้ายนะครับ axillary hyperhidrosis ซึ่งเหงื่อออกที่รักแร้เนี่ยส่วนมากก็จะแนะนำให้การใช้วิธีคือ botulinum toxin type A ฉีดบริเวณที่เป็นนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นการเขาเรียกว่า tap water iontophoresis นะครับถ้าไม่ดีขึ้นก็ใช้เป็นอาจจะต้อง thoracosympathectomy คือตัด เส้นประสาทที่มาเลี้ยงนะครับ การดูแลภาวะเหงื่อออกมากบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้านะครับหรือว่า palmoplantar hyperhidrosis เนี่ยการรักษาอันแรกอาจจะใช้เป็นพวก topical ที่มี metal salt อลูมิเนียมคลอไรด์นะครับซึ่งจะไปอุดต่อมเหงื่อนะครับถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะใช้เป็นการทำ tap water iontophoresis นะครับ ถ้า ยังไม่ตอบสนองก็อาจจะเป็นการฉีดโบทูลินุม toxin type A นะครับผมเหมือนในคลิปเนี่ยนะครับในคลิปเนี่ยหมอก็จะเป็นการฉีด botulinum toxin type A บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าฤทธิ์ของ botulinum toxin type A เนี่ยก็จะไปยับยั้ง การหลั่งของสื่อประสาทสื่อประสาททำให้เหงื่อออกน้อยลงนะครับการดูแลเนี่ยดูแลทุก หกถึงแปด เดือนนะครับข้อจำกัดของการดูแลรักษาด้วยวิธีนี้ก็คือค่อนข้างเจ็บนะครับ กรณีที่ยังไม่ตอบสนองนะครับอาจจะเป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับพวกเส้นประสาท sympathectomy อะไรเนี่ยนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยแล้วก็ YouTube หมอรุจชวนคุยได้เลยนะครับ